คอ
การ
ได้ครับ
การก็คือ ถ้าใช้เข่าเนี่ยต้องระวังกระดูกสันหลัง เพราะ เข่าเข่าเรามีมีอะไร ได้ครับได้ ครับ เอ่อตรงนั้นเราใช้ศอกได้แต่ใช้เข่ามันหนักหน่อยเราก็ต้องเบาหน่อย ต้องต้องใช้กำลังฝ่ามือ
อีกห้านาทีนะครับท่านไหนจะเข้าห้องน้ำเชิญเลยนะครับเดี๋ยวจะ เริ่มตอนบ่ายนะครับใครจะไปเข้าห้องน้ำเชิญเลยนะครับ อีกห้านาทีนะครับ ใครจะเข้าห้องน้ำเชิญนะครับแล้วก็ตรงเวลานะครับบางทีใครอยากลองลาเป้พระอาจารย์ไม่ต้องไปถึงป่าอเมซอนไม่ต้องไปบราซิลนะฮะอเมซอนไม่ใช่ปตทนะที่บราซิลนะฮะ เชิญเลยนะครับใครเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเราจะเริ่มกันอีกห้านาทีนะครับ
หลังเมื่อกี้
เจ็บนี่มันหลุดใช่ไหม
ดีขึ้นนะรู้สึกว่ามัน
มันเยอะ
ใช่ไหม
ไอ้ตอนนี้เจ็บอยู่แต่ตรงที่
ใช่ไหมคะ
ตรงหลังใช่ไหม ขอไล่ขึ้นมา
ข้อใหญ่ที่เราที่เราลง น่ะ
เป็นไงอ่ะ
อุบัติเหตุนะคะสามเอ่อห้าแล้วค่ะ ใช่ค่ะแต่รักษามาตลอดนะคะ ไม่ได้ใส่ ข้างขวาค่ะ
ถ้าที่เอาเข่าข้างใช่ไหม แล้วก็ เป็นข้อข้อ เขาเป็นข้อไหล่ ด้านข้าง ตอนที่ เขาเขาเขากด แรกเราก็ดัง คอมันตึงเลย แสดงว่าเส้นคอมัน ทับด้วย
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ใครมีผ้าขาวม้าพกมาด้วยได้นะครับ
ถ้าถ้าเรา ตัว
พรุ่งนี้นะพกมาด้วยได้นะครับ ใครมีของส่วนตัว
มันมันหลังข้างขามีมีอาการ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวนั่งที่เบาะได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มนะฮะ ถึงตรงเวลาแล้ว เดี๋ยวนี้หน้าเคสสุดท้ายแล้ว แต่ใครมีอาการเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงนะครับ เรามีเวลา เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ท่านไหนดึง คอนะครับอ่ะใช้ผ้าขาวม้าเนี่ย ท่านไหนสะดวกดึงก็ดึงนะครับ เดี๋ยวพระอาจารย์สอนพรุ่งนี้นะครับ ท่านไหนไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะท่านั้น เป็นท่าทางเลือก อินฟลูเอนเซอร์เนี่ย ผมบอกถ่ายทอดหลายห้องเลยทุกมุมห้องมีถ่ายทอดสด
กล้องเยอะมาก
ดูไว้ก่อนนะครับ ดูเหมือนง่ายแต่ตอนทุกคนทำเนี่ยท่านี้เหนื่อยมากนะ ท่ากอดเนี่ย ทั้งเหนื่อยทั้งเจ็บเลย ใคร ใครที่เป็นมือใหม่นะ ท่ากอดเนี่ยทั้งเหนื่อยทั้งเจ็บเลย ท่านี้ก็ดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ถ้าเจอหุ่นเหมือนผมเนี่ยก็ ก็จะยากหน่อย เดี๋ยวที่เห็นอาจารย์เขาทำมาเดี๋ยวทุกคนได้ทำหมดนะครับ ทุกท่า นะครับ
โอเคครับเอาแค่นี้ก่อนครับ
โอเค คนอื่นเชิญนั่งประจำที่